สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2565 สำหรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับในช anel ของผม คลิปนี้จะเป็นการดูดวงแบบ 12 ราศีในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงที่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ดูกันแบบสนุกๆไม่จริงอย่าไปจริงจังมากนะครับ แล้วก็เอาไปใช้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ดูรายละเอียดใน description ข้างใต้คลิปนี้ได้เลย รวมถึงคำถามโบนัสที่ผมจะมีให้ท่านละ 1 ข้อในคลิป 12 ราศีประจำเดือนทุกๆ คลิปอยู่แล้วนะครับ อันนี้อยากจะให้อ่านกติกาที่อยู่ข้างใต้คลิปนะครับใน description ก่อนนะครับแล้วค่อยตั้งคำถาม ถ้าเกิดว่าคำถามไหนที่มันผิดกติกา อันนี้ผมต้องขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับ การตอบคำถามโบนัสนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยอยากจะร่วมอนุโมทนานะครับ ก็พิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ การร่วมอนุโมทนาคือการยินดีในบุญนะครับ คุณมาร่วมยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปเท่าๆกันเลยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้มันด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูไพ่เซตแรกกันครับ สำหรับภาพรวมนะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็สำหรับราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับ คุณอาจจะเคยเจอปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับ หรือในช่วงเวลาที่ดวงมันไม่เปิดเนี่ย มันทำอะไรแล้วมันก็ไม่มีความเจริญ หรือว่าไม่มีความไม่เกิดความมั่นคงขึ้นนะครับ ชอบมีปัญหาอยู่ตลอดเนี่ย หลังจากนี้เดือนนี้ไปนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ เรียกว่าเหมือนแบบพอปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วนะครับ เดือนนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ย ดวงชีวิตของคุณมันมีความก้าวหน้ามากขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครหลายๆคนที่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้ มันจะ ความรักของคุณในเดือนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่มันแบบหวานชื่นมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่มีโปรเจกต์สิ่งบางอย่างที่อยากจะทำในเดือนนี้นะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้ทำนะครับ มีโอกาสเข้ามารวมไปถึงสำหรับหลายๆคนก็อาจจะได้เจอหุ้นส่วน นะครับ ถ้าคุณทำเป็นฟรีแลนซ์แล้วหรือว่าเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะครับ คุณจะได้เจอหุ้นส่วนหรือคนที่ เขายินดีที่จะช่วยและสนับสนุนคุณเนี่ยเข้ามานะครับ ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณมีการติดขัดหรือคุณมีปัญหาในเรื่องของงานนะครับหรือว่าตัวเงินนะในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทุกอย่างมันเริ่มผ่อนคลายหรือคลี่คลายลง รวมทั้งมีสิ่งดีๆเข้ามา หาตัวคุณนั่นเองนะครับ ก็ เรื่องของมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือบทสรุปของคุณเนี่ยคุณได้เป็น The Devil นะครับ The Devil ในที่นี้มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณเนี่ยขยันทำงานนะครับเนื่องจากมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณก็พยายามขยันอย่างเต็มที่อันนี้เป็นสิ่งดีนะครับแต่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกันครับ ในไพ่เซตที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีพิจิก ช่วงเวลานี้นะครับมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการงานการเงินนะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือสำหรับพิจิกบางท่านนะครับ จะมีลักษณะของการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างขาดแคลนเงินนะครับอยากได้อะไรก็ไม่สามารถที่จะเอามันมาได้เพราะว่าเงินไม่พอหรือว่าใช้เงินเดือนชนเดือนอะไรประมาณนั้นนะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้ใช้เดือนชนเดือนแล้วต้องควักส่วนตัวออกมาใช้ใช้ควักเงินเก็บออกมาใช้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ในเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดขึ้น ความ เรียกว่าปัญหาเรื่องของการงานการเงินของคุณมันจะหมดไปด้วยความสามารถของคุณเองในที่นี้มันก็จะเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะ มีการ ใช้ความสามารถของคุณหาเงินได้มากขึ้นนะครับ และตัวของคุณเองเนี่ยในเรื่องของการงานก็จะมีความเฉิดฉายนะครับ นี่เห็นไหมฮะ The Magic คุณได้ The Magician นะครับกับ The Empress ซึ่งเป็นสถานะของคุณในเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าความสามารถของคุณนะครับจะเป็นตัวละแสดงเขาเรียกว่านำพาความมั่งคั่งมาให้คุณนะครับและด้วย Empress จะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นในงานของคุณที่ทำนะครับรวม บางคนอาจจะเป็นเรื่องของงานส่วนตัวนะครับก็มีความโดดเด่น นะครับและจนทำให้คนเป็นที่รู้จักหรือถ้าเกิดว่าเป็นการทำงานบริษัทก็มีความโดดเด่นเตะตาเจ้านายนะครับสร้างความดีความชอบได้เยอะอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่อยู่ในกรอบไม่ผิดทำนองคลองธรรมมาตลอดนะครับเรื่องของการทำงานคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์คุณเป็นคนที่ทำอะไรอยู่ในกฎในเกณฑ์นะครับไม่มีการแหกกฎไม่มีโกงไม่มีเอาเปรียบใครอะไรแบบนั้นนะครับผลที่ได้มาเลยทำให้ทุกคนนะให้ความเชื่อถือคนให้ความเชื่อถือคุณให้ความนับถือคุณแล้วก็เคารพคุณนะครับ ในช่วงของเดือนนี้จนถึงปลายเดือนนะครับและอาจจะไปถึงเดือนหน้าเลยเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ การเงินของคุณจะมีความสมบูรณ์มากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์มีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะครับขอแนะนำแค่ว่าในเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆที่เข้ามาสู้ให้เต็มที่นะครับพยายามให้เต็มที่เมื่อคุณผ่านมันไปได้ความสำเร็จจะอยู่ในมือคุณเลยนะครับ ทีนี้เนื่องจากใบสรุปของคุณออกมาเป็นไพ่3ดาบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า3ดาบนี้หมายถึงอะไรนะทำไมจบด้วย3ดาบนะครับ อ๋อ จากไพ่ที่ออกมานะครับคือต้องบอกว่าช่วงเวลานี้การงานการเงินคุณกำลังพุ่งแล้ว มันโตขึ้นแล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือตัวคุณเองนั่นแหละในเรื่องของอีโก้ของคุณนะครับ ระวังเรื่องของอีโก้ของคุณไว้ให้ดีถ้าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าสำเร็จแต่มีคนมาคัดค้านหรืออะไรในสิ่งที่คุณทำนะครับเราต้องดูก่อนบางทีเขาอาจจะเห็นจุดที่มันด้อยจริงๆแล้วเราต้องใจเย็นแล้วค่อยดูค่อยแก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าใครทัดทานอะไรมาแล้วคุณไม่ฟังเลยด้วยความที่พอคุณทำอะไรแล้วมันก็ดีไปหมดอะพอมีคนทัดทานมาแล้วคุณไม่ฟังมันจะนำไปสู่หายนะนะครับได้ง่ายๆเลยนะครับดังนั้นก็คำทัดทานหรือว่าคำคอมเมนต์อะไรพวกนี้รับฟังไว้ให้ดีมันคือประโยชน์สำหรับคุณในการพัฒนาตัวคุณเองและงานของคุณนะครับแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเอง เอาล่ะครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน สำหรับในไพ่เซตที่3นะครับอันนี้จะเป็นภาพรวมนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในส่วนของคนโสดคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่กันอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพรวมในเดือนนี้นะเป็นเดือนที่ความรักของราศีพิจิกนะครับเป็นเหมือนกับการที่ค้นหาสิ่งใหม่นะครับค้นหาความสุขใหม่ๆแล้วก็เป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มีความสุขแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับ อาจที่ผ่านมาคุณนะครับถ้าคุณมีปัญหาในที่ผ่านมาคุณมีปัญหาในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งการโดนบอกเลิกหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ คุณได้ตอนนี้คุณได้จะได้คุณเจอ8ถ้วยและต่อด้วย10ถ้วยนั่นแปลว่าในปัจจุบันหรือในเดือนนี้นะครับมันจะมีแต่สิ่งดีๆที่เป็นความรักดีๆเข้ามาหาคุณความห่วงใยดีๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าคุณนะครับเป็นคนที่ เรียกว่า ซื่อสัตย์ในความรักนะครับไม่มีกลโกงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะครับปฏิบัติหรือถ้าจีบใครก็เหมือนแบบใช้ความสามารถใช้ความพยายามของตัวเองแบบเต็มที่นะครับไม่มีการโกงไม่มีการเอาเปรียบคู่แข่งอะไรแบบนั้นนะครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ แล้วก็สำหรับคนอื่นที่เขามองคุณเข้ามาเนี่ยเขาจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบโอ้มีทางเลือกเยอะแยะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเยอะแยะเลยแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่การที่แบบว่าเขาเข้ามาแล้วคุณเนี่ยดูแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้คือคุณไม่ได้โอเคกับทุกคนนะครับคุณโอเคกับเฉพาะคนที่คุณตรงสเปคคุณเท่านั้นอะไรแบบนี้คุณก็จะไม่เอาคนอื่นเข้ามา หรือว่าคนที่แบบไม่ใช่ก็จะไม่รับเข้ามานะครับแต่คนภายนอกเขาจะมองแค่ว่าคุณน่ะ มีเรียกว่า ตัวเลือกที่แบบเลือกได้อะไรแบบนั้นนะครับเป็นคนที่เลือกได้หน้าตาดีเลือกได้อะไรแบบนั้นเลยนะฮะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ หลายๆอย่างนะครับในเรื่องของความรักของคุณน่ะมีแต่ความรู้สึกดีๆเข้ามาและมีความมั่นคงมากขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นเดือนที่เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกจะมีความสุขมากขึ้นนะทีนี้เรามาดูกันว่าสำหรับคนโสดที่ไม่มีใครเลยนะครับ ในเดือนนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ Magician นะครับ Four of Cups Emperor นะครับโอ้โห The Moon นะแล้วก็ Nine of Pentacles นะ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนโสดนะเดือนนี้คุณจะได้พบรักใหม่ นะครับเป็นรักที่ดีเป็นรักที่คนคนนี้เขามีความเป็นผู้นำสูงนะครับแล้วเขาก็เข้าใจคุณและเขาก็ชอบคุณนะครับ ถึงแม้ว่า ในระหว่างที่ กำลังพูดคุยกันเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหมดทุกสิ่งอย่างนะครับหรือบางอย่างเขาอาจจะวาดฝันเกินจริงกว่าที่คุณ เขาเรียกอะไรคุณเข้าใจมองภาพสิ่งที่เขาบอกคุณน่ะหรือคุยกับคุณน่ะแล้ววาดฝันไปไกลเกินจริงอยู่บ้างนะครับแต่โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนคนนี้เขาก็เหมือนแบบ คือเป็นคนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็เหมาะสมกับคนหนึ่งกับคุณคนหนึ่งที่เข้ามานะครับให้คุณเนี่ย เปิดใจลองคุย แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาดูแล้วคุณจะได้พบกับความสุขนะครับ ทีนี้สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจน เป็นยังไงบ้างนะครับคนโสดที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจน Hierophant Page of Wands Three of Cups Five of Swords Five of Pentacles ต้องบอกว่าถ้าคุณมีสถานะที่ยังไม่ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็อาจจะยังต้องเป็นสถานะแบบนี้ไปก่อน เขาอาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความหวังมีกำลังใจบ้าง ในช่วงของเดือนนี้นะครับแต่โดยสุดท้ายแล้วมันก็ยังกลับไปอยู่ที่ position เดิม นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าในไพ่อะบอกมาประมาณนี้นะครับซึ่งมันมีความเป็นไปได้อยู่2ทางคือคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ นะครับหรือถ้าใช่ก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเพื่อให้เขาปรับเปลี่ยนหรือตัวคุณปรับเปลี่ยนให้ไปมีศีลบุญและบารมีเสมอกันถึงจะมาเป็นคู่กันได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้น ในแง่ของ การที่ตอนนี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ นะฮะก็อาจจะต้องตัวคุณเองอาจจะต้องขอแนะนำว่าไปทำบุญนะครับไปใส่บาตรบ่อยๆไปทำบุญถวายสังฆทานนะครับถวายเพล หรือว่าไปบริจาคเงินลงศพก็ได้นะครับแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับตัวคุณเองให้จิตคุณมีกำลังจากนั้นก็อุทิศให้กับเทวดาผู้คุ้มครองตัวคุณให้เขามีกำลัง นะครับที่จะปกป้องคุณแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับถ้าเป็นอย่างนี้จิตของคุณที่ได้รับกุศลจนมีพลังแล้วส่งต่อให้กับเทวดากับ เจ้ากรรมนายเวรก็จะยิ่งมีพลังเขาก็จะได้รับบุญเยอะขึ้น นั่นเองนะครับ อันเนี้ยทำแล้วเนี่ยก็อธิษฐานว่าขอให้ดวงความรักของคุณดีขึ้นขอให้คุณได้เจอคนที่เหมาะสมเข้ามาไวๆ นะครับ หรือว่าขอให้ได้เจอคนนั้นสักทีอะไรประมาณนี้ นะครับทำบ่อยๆนะครับแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย ได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะ บางทีถ้าเกิดว่าไปต่อไม่ไหวแล้วก็ไม่ลงเอยไม่ประกาศสถานะสักทีก็อย่าเสียเวลาเลยนะครับ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ แต่ละคนนะผมก็คงบอกห้ามใครไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่มีคู่นะเป็นไงบ้างนะครับ ในเดือนนี้รู้สึกจะเป็นเดือนที่คุณกับคู่ของคุณนะครับมองในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะสร้างครอบครัวในที่นี้ก็คือพูดถึงแบบเหมือนมีลูกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยคุณทั้งสองคนพยายามที่จะเตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ครอบครัวของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างคุณสองคนเป็นอย่างดีด้วยครับ ก็อันเนี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าตามนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอยากจะมีข้อความบอกอะไรกับคุณ ในเดือนนี้บ้างนะครับชาวราศีพิจิก Be loyal to what you love. Meditation and contemplate. Let's go นะครับ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะครับ ก็ be royal to what you love นะครับก็คือในช่วงเวลาเดือนนี้ที่มีโอกาสต่างๆเข้ามาการเงินดีขึ้นการงานดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ใช่ นะครับ ก็พยายามให้เต็มที่ นะครับ กับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่ใช่นะครับ ดูยังไงนะหมายถึงว่าถ้าคุณทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุขทำแล้วลืมเวลานั่นแหละคือเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณนะครับ ถ้าคุณเจอแล้วนะครับ ก็ดีไป นะ คุณก็พยายามที่จะใส่ใจพัฒนาสิ่งเหล่านี้สิ่งนี้ให้มันดีขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เจออะไรที่คุณชอบนะครับ ก็ให้ยึดสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันนี้ทำให้ดีที่สุด นะ ต่อมานะครับใน meditation and contemplate แล้วก็ let's go นะครับ งานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำจริงๆ ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ ดีและก็น่าทึ่ง นะครับ แต่งานจะออกมาดีกว่านี้ ถ้าคุณรู้จักการนั่งสมาธิ นะครับ การนั่งสมาธิจะช่วยให้งานของคุณดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่กำลังจะลุยจีบใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับ อันนี้ตอนนี้คือโอกาสของคุณแล้วนะครับ ลุยได้เลยนะฮะ โอเค ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคมปี 2565 นี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมีความสุขมากๆนะครับ กระทำสิ่งใด ก็มีแต่ความสำเร็จเข้ามานะครับ มีเงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ ขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับ มีความรักที่ดี มีความรักที่สมบูรณ์ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ